ราศีตุลครึ่งปีหลัง จะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถสำหรับคนที่อยากจะมีมานานปีนี้มีโอกาสที่จะได้หนี้ซึ่ง อาจจะหาเงินได้เยอะกว่าปีที่ผ่านมา แต่ดวงที่จะเป็นหนี้ก็มีในปีนี้ เยอะกว่าในทุกๆปี ปัญหาการเงินก็มีเข้ามาตลอดทำให้มีความเครียดในเรื่องการเงิน ส่วนความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันกับคู่ เพราะว่าบุคลิกของคนราศีตุลเนี่ยจะเป็นราศีที่มีเสน่ห์มากๆ ต่อให้มีคู่อยู่แล้วก็จะมีคนเข้ามาอยู่ตลอด ดังนั้นคนที่มีคู่เป็นชาวราศีตุลตลอดจนคนชาวราศีตุลเอง ลองสังเกตตัวเองนะคะ ว่าจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจตัวเองอยู่ตลอดถึงแม้ว่าตัวเองมีคู่แล้ว แล้วบุคลิกนิสัยก็จะเป็นพวก friendly มากๆในทุกๆราศีราศีตุลนี่ friendly ที่สุด ต่อให้เกิดมาหน้าตาไม่ดี แต่มีเสน่ห์ฮอตที่สุดค่ะในปีนี้ บีเซิร์ฟดูสำหรับราศีตุลเป็นราศีแรกเพราะว่าเป็นราศีของบีเองอ่าราศีต่อไปอยากให้บีพูดถึงราศีไหนที่เป็นดวงชะตาในภายในปีนี้ที่เหลืออยู่หกเดือนเนี่ย บอกมาได้นะคะ เดี๋ยวบีจะทำตามความสนใจเป็นอันดับถัดไป